เขาเดียวก็เล่นหลุมเว้ย
มื้อนี้มาหมานกันทุกคนอยู่ครับ กำลังไข่ทองเหลืองหุยเลย
มีแต่อีนุ่นแม่ไข่ๆเนาะ แม่คังกับไข่บ่คังกับไข่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนนี่คือเก่ามื้อนี้พาพี่น้อง
เขาปลากุนีนู่นเนาะจ้ะ
มื้อนี้ มื้อนี้เปลี่ยนเป้าหมายอีกแล้วครับ เรากลับมาคุยที่นู่นอีกมื้อนึงครับ
มื้อนี้ก็กลับเขาปลา
อยู่น้ำกันครับ
ปลาบ้านผือเนาะจ้ะเนาะ
มื้อนี้สิได้จัก
มากวนอีนู่น
มื้อนี้สิได้ถึงสองร้อยบ่
<laughs> มันหลุ่นกันเนาะจ้ะเนาะ
คลิปแรกบ่ถึงคลิปนี้คลิปนี้สิถึงบ่ครับ อ่ะ
รุ่นรุ่น
ขวยนี่ส่งเป็นขวยใหญ่อยู่น่ะ หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ ห้า
หาโต้
ห้าแล้วครับ
ควยนี่ได้หาละจ้ะ
หก
เดี๋ยวควยนี่เพิ่นใหญ่เติบอยู่เนาะ
ส่งเป็นขวยไง อู้ เจ็ด แปด
แปด
เก้า
<laughs> ถึงสิบบ่น้อนี่เนาะ ได้เก้าแล้วพี่น้อง
เก้าเก้า นี่คือส่งลมอยู่ อืม เหมือด
หมด
อยู่ที่เก้า
เก้าก็ได้คือกัน
ต้องโผล่ขีดินแกน
เป็นแหงคนบ่ตกเนาะ เพิ่งโพนนำแน่
ผมต้องโพ่นนำ หมอคนล้มก็ล้มอยู่
หายจังบ่ทันเห็นโต
นี่ดิ
โอ้
เคลียร์
<laughs> ตาเพ่ง
เคลียร์ขึ้นมาเลย ดูจะโต
ดินก็ล้มๆได้ล่ะ
ที่เป็นผงจังสิ มันผงลอยสิ
คนเบิ่งนะหาเป็นรอย หายจังบ่มี
ขุดจังไงจังสิได้ลอย
ขุดถือพงใหญ่เลยเนาะจังได้ลอย พงน้อยก็ได้น้อยแหละ
นี่ เลขศูนย์เลขศูนย์มาใส่สองตัว
ลุ้นกันว่าควยนี่สิจักโตเนาะจ้ะเนาะ ถึงแล้ว
หนึ่งตัว หนึ่งตัวเช่นเคยสุดละ
หูนี้ก็ลึกหูนี้ก็ตื้น
ไหน
อยู่บนนอตะเพ็ง อยู่อยู่ โอ้ย
เดี๋ยวก็มาติดแล้ว ซับมุนเหรอ
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง โอ้จับมันในรุดมือยังไง
มือมันมีกระดูกเนาะ
สอง
สองตัวละควายนี่
กระดูกไปใส่ สอง
สองตัว ตัวสอง โอ้นี่ก็ตัวเดียวคือสองอ่อนนี่เนาะ
ตัวเดียว
ส่วนมากมีแต่ตัวเดียวเนาะ
โอ้น่ะ
นั่น
สอง
เอาโจกเข้าไปไหมบ้างเยอะ
สองตัวหน่อย
สองตัวสำนันแล้ว มีแต่ตัวสองคือเก่าน่ะ
นี่นะ
มันแห้งมันแรงกัดมากวนอีนู่นถาเห็ดเนาะพี่น้อง รอฝนอยู่
ที่มาบ่
จัก <laughs> ได้ยินว่าสิ้นเดือนสิมาบ่
ถ่าจนเมื่อยเลย
ถาฝนจนเมื่อยตะเพ่งว่ะ ตัวหนึ่ง มีสองมีสามบ่
สองถึงสอง สองจะเห็นสามดูบ่
จกเข้าไปคันแม่นเพิ่นเห็นเพิ่นก็ล้มๆในหูเพิ่น เห็นบ่
บ่
คันบ่ก็คือสุด
จัดปัด
ถึงแล้ว
ตัวเดียวนี่คือเก่า
นี่นู่นคังตัวนี้
ตัวเดียว
นู่นคัง <coughs> เบิ่งควายนี่สิเลิกบ่ฮู้ นี่ก็แกนเนาะ
มันหูเดียวนั่นบ่เก้าตัว บ่มันอีกหูใหม่เนี่ยบ่
ใช่
เฮ้ย
<coughs> ใช้จังบ่เห็นบัด เคลียร์มาในขี้ดินบ่
นี่ อืม หัวนี่หลายตัวอยู่
จักโต ได้สี่ล่ะ
ห้า หก เจ็ด
เจ็ด เจ็ดโต เพิ่นเป็นผงอยู่เนาะ
แปด เก้า
ได้เก้าได้เก้า
สิบ
ได้สิบโต
หวยแรกได้สิบ ที่แรกได้เก้าวันนี้ได้สิบ
อันนี้ต้องฟังต้นใหม่ เห็นบ่
หมดแล้ว
หมดแล้ว ผงเดียวซ้ำนี่แหละ
สิบโตก็หลายแล้ว
เนาะ
ที่จังเป็นหู
ตัวนี้ก็ผงหนึ่งพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเบิ่งว่าสิมีจักโตผง
เห็นแล้วตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งล่ะ
ยังส่งล้มหลุม
มันมันสิมีมันก็ล้มปัวไปเลย
หลุมปัวตัวเดียวว้า
ไห
อืมตัวเดียว
<laughs> ยังล้มแห้งแท้เนาะบัวโลด
คนลมบัวลงตกลง
นี่ก็ล้มอีกแล้วว่าสิมีจักโต
ผมเก่าคน ผมเก่าพี่ไก่ คนลมพัวลงเลย
คุมเก่าอาจจะเลิกแน่เด้อ บ่พอ
บ่เห็น ก็นั่นเห็นแล้วตัวนึง
เอาจับขึ้นมาเลย นี่พอละตัวหนึ่งพี่น้อง
สิพอตัวนึงนี่ละ
จกเบิ่งไปหยัง มันพอตัวหนึ่งตัวสองมันก็อยู่ข้างล่างมันน่ะล่ะ
หากไม่
หากไม้ คนพอแต่หากไม้ เอาโถม เอาโอน
อืม ลมผัวเลย
ตอนนี้คือจังมันโลมแต่บ่ค่อยมีโตเนาะ เห็นอยู่เบาเดียวตนเอง เห็นเบาเดียวสิบโตนั่นเอง
ลมแบบนี้ลมเป็นตะขอบพง
คง ตอนนี้คือเฮ็ดปวกสิออกดีว่ะ บ่มี เอาเคลียร์ๆมั้ง ถึงแล้ว ถึงแล้วพี่น้อง
หนึ่งตัว ก็ที่หนึ่งตัวหรือตัวหนึ่งคือเก่านั่นแหล้ว
บ่มีสองเนาะ
เนาะ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันก็ยากได้
เทื่อละสองละสามของมันได้เร็วสี่หก สอง
สอง สาม
สามจุกอีก คันสุดก็คือสุด บ่สุด
สี่
สี่
มักแท้ๆแล้วจก ห้าหก
ห้าหก โอ้โหคนมักจกได้หมานอยู่พี่น้อง มักจกดูดูนี่แม่จังสิได้หลาย
หก
ได้หก คุ้มนี่ได้หก เอาเมื่อแต่ว่า ยังยัง
อืม
เจ็ด
เจ็ด
หมด
หมด เจ็ดตัว แม่นบ่
แม่น
ที่เป็นผงก็เลิกกัน
หักเพิ่นผงรอนี่เพิ่นเป็นผง สังเกตสังกาเบิ่งยามเฮ็ดออกคือสิออกดีหวะ
โอ้ปลาเห็ดคัก
เนาะ
ตัวหนึงเหรอ
ออกตัวหนึง มึงตัวนี้เป็นผงเพิ่นสิมีจักตัวนั่นสองสามสี่
มี
อุ้ยตาเพ่ง
เคลียร์ขึ้นมาแบบใด เคลียร์ขึ้นมาทีเดียวสาม เพราะนั้นยังไปขุดต่อเสืออยู่
เอาออกก่อนกลัวนั่นนี่เป็นหยังนั่นตัวหนึ่ง
ห้า
คูณหกตัว นั่นเจ็ดตัวออกมาแปด อีตาเพ่ง นั่นตัวหนาเจ้าอีกสองตัวนั่น
แปดเก้าสิบ
ตาย
อุ้ย อุ้ยบ่หัวมันอยู่เป็นโพงบัดนี้
มันอยู่เป็นผงอุ้ยตาเพ่งสาบเหมือดนานสิบเอ็ด
สิบสอง
อีผัว
บัดเป็น
ว่าให้เฮ็ดดี
บ่มันเป็นหากใหม่อยู่นี่ซับเทื่อเดียว ไปทำกันหมดเลย มาหากหนึ่งมาลัดอยู่นี่ อือสิบสองแต่บ่ได้โตงามบ่โต
ๆเออ
มุนหมด
มุนหมดพี่น้อง
สิบสองตัวมุนหมดเลย
ผงเดียว
เฮ้ย
จักตู้
เห็นสอง เฮ้ย
กนอีกกนลงอีก
เห็นสองมันนำหาโตเขาบ่เห็นบ่ นั่น ตัวสอง
มันจะหักใหม่หลาย
เพิ่นขึ้นโคมหักไม้แล้วนี่เฮือน
นั่น อีกแล้วนั่น
สาม ผีตัวหัวขาด
นั่น
โอ้ย ยอมถือหักไม้ อืมเสียงหักไม้
ไอ้สี่โต คนลุงเป็นเบาก่อนคืออีปุ่ม คนลงคืออีปุ่ม นั่นถึงล่ะ
หนึ่งตัว เออ ก็คืออยู่นะตัวสอง
นั่นละ
อืม
สองตัวสาม
สาม
สามตัวแล้วพี่น้อง
สี่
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 โจกอีก สุดก็คือสุดเอา สุดยัง ยังมี
บ่สูน
บ่สูน คมนี่สิได้จักตัว เอาเลย
ต้องคืออยู่มา สองหลุมสามหลุมแล้ว สามสี่หกขึ้นมาแล้ว
นั่นนั่น
นั่น หนึ่งตัว ตัวแรก ของรูนี้เออนั่น สองสาม
เอามือเอามือขวดขึ้นเลยบัด
สาม
จังสิบ่สับ
สี่
สี่
โอ้ก็รอหนึ่งสองคือเลยสามสี่สามสี่เลย หมดแล้วบ่
อีกคู่หนึ่งฟังนั่นเด้อ
มันปึ๊บก็
นั่นเลยโอ้นั่นนั่นห้า
มันลง หา มันจะลงมาเชื่อมกัน
จัก นี่มันมาเสื่อมกันแล้วอะ
มันลงมาหากัน
หากันก็คือมืดหาโต้ซ้ำนั่นแหละ
อืม จังน้อยก็ซับอีกอยู่ทางไหนล่ะ
เห็นวัน เห็นวันวันบ่ มันเป็นวันวันลงไปนั่นเลยหู้เพิ่น
เห็นแต่เป็นเดือน
เอา เดือดาวที่เนาะสนะ
นี่พี่เนาะ
ตัวหนึ่งล่ะ
นี่ก็หากใหม่มาควงกันสี่มันจะได้ซับโตคนนี่สอง
สอง
สองละ นี่ก็ขุดในหางใหม่เอาผลเนาะบ่มีหางใหม่จังไหนสาม
สาม ได้สี่ได้ห้าอีกเนี่ยเด้อ กันนี้หูละสี่ละห้าได้เร็วพี่น้อง คันหูละโตอยากได้อยากได้
ทุกตัว มาอยู่กับ แต่ว่าหากใหม่ดี
ห้า ได้ห้าอยู่
ตัวนี้ ตัวเดียวบ่
เอา ตื่นตื่นชวนหมากสีน้อย ตัวหนึ่งสองตัวตลอด
สอง
สอง สองตัว เอาคุมาทั้งผีไหม สาม คนแล้วกันพี่น้องว่าคุ้มนี่สิจักตัว เพราะว่ามาพอผงเพิ่น จักล่ะ
ห้า
ห้า
เห็นบ่
หก ห้า เจ็ดแปด
หมดแล้ววะ
หมดละ แปดตัว เขาเดียวก็เล่นหลงเว้ย
มื้อนี้มามานกันทุกคนอยู่ครับ กำลังไข่ทองเดี๋ยวมันหุยเลย
มีแต่อีนุ่นแม่ไข่ๆเนาะ แม่คังกับไข่บ่คังกับไข่เด้อพี่น้อง
ออกมาตอมกันแล้วครับเดี๋ยวพาพี่น้องกลับบ้านแล้วมานกันทุกคนมื้อนี้ ละร้อยสองร้อยสามร้อยก็มี
ของยายสายหาร้อยบ่พลาด
<laughs>
ไออีจินเบิ่งไออีจินเอออยู่
ของยายว่อนเออหาร้อยบ่พลาด
มื้อนี้ได้สูงสุด
ของยายสาย
ได้สูงสุดสิบ หกสี่หูละสี่หลาย
คู่ละสี่หลายสามสี่หลาย
ไอ้ว่าเอิ้นเชียนมานั้นนวลมาในเด้อมื้ออื่น
ฝากพี่น้องกลับบ้านแล้วครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งขยะมาตลอดครับ
เขียนบรรณนวล
ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
คลิปหน้าพอกันไหมจ้า
เตี้ยน้ำให้อีกน้ำเต็มอยู่นั่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยเจ็บมือดิ
มากันมากันทุกคน
เล็บบ่ย่างดอกเพื่อพี่น้องลองขึ้นเล็บแน่ มันโจกคุย มันเก่า